ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง Mister WutX ทู นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved นะครับผมโหมด Brutal กับซีรีส์เจติมของเราอีกเช่นเคยนะ เฮ้ยตอนนี้ก็มามืดกันเลยทีเดียว โอเคอย่าเสียเวลากันเลยวันนี้ก็จะเป็นคิวของ อ่า จะเป็นหมูนะก็คือหมูป่านะ แล้วก็เรืองแสงด้วย น่าจะอันนี้นะได้มา เลเวลสี่ร้อยยี่สิบนะครับผม ตอนนี้พรีเมียมของเจเราก็ หมดนะเดี๋ยว รอพรุ่งนี้นะน่าจะเติมนะ เราล้อมรอหมดนานไม่ได้นะอ่า เดี๋ยวขอเตรียมของแป๊บนึง อย่าคูณสิบอย่าลืม หมูมันกินเป็นอะไรแล้ววะ จำไม่ค่อยได้วะ ลูกดอกก็จะหมด เชี่ย ตอนนี้สัตว์แสงก็น่าจะอยู่ที่บ้านครบทุกตัวเลยนะ เดี๋ยวขอเนื้อแป๊บนึง ไม่รู้กินเนื้อหรือกินอะไรนะ สำหรับ ไอ้หมูหมูตอนนี้มีความสามารถพิเศษนะ ก็คือสามารถฮิวเลือดได้นะครับผม พอมืดแล้วแบบดูทางค่อนข้างยากนะ เออมีคนบอกให้สร้าง แบบสอนสร้างอันนี้นะก็คือที่ ชุบสัตว์ของเรานะเดี๋ยวค่อยสร้างนอกรอบนะเดี๋ยวค่อยสอน ก็ใช้งานได้ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ถือว่าใช้งานได้ได้ค่อนข้างดีเลย โอเค ปุ๊บเรียกออกมาแล้วก็วิ่งนะครับผม ใช่หรือเปล่า โอเคใช่นะครับผม เราก็ทำการนอนนะ เพื่อให้ค่าอาหารมันบั๊กนะครับผมอ่า ตื่นมาตอนเช้าก็สามารถยิงเจ้า หมูตัวนี้ได้นะครับผม ตรงนี้มันเจอนะเดี๋ยวเรา ทำการ ไปยิงตรงนี้น่าจะดีกว่านะที่เราสร้างใหม่ โอเค เราลองมาใช้งานตรงนี้บ้างนะ เฮ้ย ตัวมันก็ค่อนข้างสูงอยู่นะ สำหรับเจ้าหมูป่าตัวนี้นะ เออ ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ที่เราดูแบบรอบๆนะก็คือ อ่า มันจะมีที่เรืองแสงก็คือด้านบนนะ เห็นไหม ที่คีบมันอะ เออ ที่ขนมันด้านบน ก็จะเรืองแสงตรงนั้นนิดนึง แล้วก็ที่หาง ที่เราดูแบบตรงนี้นะ ดูจากไกลๆ ก็ถือว่าเท่อยู่ ตัวนี้เหมือนจะค่าสลบค่อนข้างเยอะ โอเค สองหมื่นเลยนะ แต่ อ่า เล็บยาวคลิปที่แล้วเยอะกว่านะ ก็คือ สองหมื่น สองหมื่นห้านะ ถ้าจำไม่ผิด มันเหมือนจะมีอาการแล้วนะ ก็คือวิ่ง วิ่งแล้วตอนนี้ ไม่ใช่วิ่งมา <laughs> ไม่ใช่ มันวิ่งมากัดพี่เองนะ เหมือนคลิปที่แล้วนะ เออ เสียฟอร์มเลย นี่เดิน เดิน เดินเป็นเพื่อนเลย มาดิ อีกดอกหนึ่ง ล่วง หึ รู้ไง รู้ไง ว่ามันต้องล่วง น่าจะกินเป็นเนื้อนะตอนนี้ โอเค เฮ้ย ขึ้นค่อนข้างช้าเลยนะตอนนี้ เออ ดูดิ ปกติมันจะขึ้นเร็วกว่านี้นะ เออ เฮ้ย ขึ้นช้ามากนะ ขึ้นทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด ขึ้นประมาณหกได้นะ เออ ขึ้นประมาณหกนะ ก็ถือว่าน้อยมากนะ เราลืมทำที่ขี่นะ ครับได้ที่ไหน โอเค ต้องใช้ตัวคราฟนะครับผม โอเค วันนี้เราไม่ได้รีบ เราก็เรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ผมก็ใส่เป็นชุดสวัสดอยู่นะ นี่ แล้วก็ใส่สีสีดำเข้าไปด้วย เพื่อความเท่ของเจเรา แต่มันหนักอยู่นะ วิ่งไม่ค่อยรอด ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เล่นสนุกนะ เออ สำหรับตัวแสงสำหรับผมนะ มันก็เล่นสนุกเกือบทุกตัวนะ เพราะเราได้เลเวล สี่ร้อย อัพกันเลย ที่ขี่ก็ครับไม่ได้ยากนะ ถือว่าง่ายมากนะ นี่ก็ใช้ อ่า หนัง สองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ไฟเบอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้วก็เหล็ก สามสิบ เอ้ย ยี่สิบ ก็ถือว่าง่ายมากนะครับผม ตัวนี้ขอสี สีอะไรดี สีดำไหม อยากได้สีแบบดำๆนะ น่าจะเท่นะครับผม โอเค น่าจะพอแปดอัน ไม่ใช่พอแหละ เหลือ โอเค วันตอนนี้ก็มี dungeon ใหม่มาแล้วนะ ก็จะเป็น dungeon ของโดโด้นะ อันนี้ง่ายมากนะ แล้วก็มี อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่า อาเจนด้วยนะ เออ สำหรับใครยังไม่ได้ แล้วก็มีทัพปิจลาด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะลงไปหาทัพปิจลาหน่อยละกัน แล้วพี่ก็ยังไม่ได้ไปลงนะ แต่พี่ไปดูคลิปมาแล้วนะ เออ ก็เห็นลงง่ายดีนะ เดี๋ยวต้องลงแน่นอน โอเค เดี๋ยวมาดูค่า status ตัวนี้กันกันก่อนนะคร่าวๆ ตัวนี้เลือดมาที่ หมื่นหกพัน นะ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม แล้วก็ stamina สองพันแปดร้อย แล้วก็น้ำหนัก หนึ่งพัน นะ ก็ถือว่าได้อยู่ แล้วก็ damage ก็อยู่ที่ แปดร้อย กว่านะ ก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับผม แล้วก็ใส่ใส่ทอง แล้วก็ไปลุยกันเลย นี่ไง ฮิวฮิว นี่ฮิวนะครับผม อ๋อ ถ้าฮิวมันต้องใช้ ใช้เนื้อด้วยใช่ไหม เหมือนจะใช่ว่ะ อ๋อ มันต้องใช้เนื้อค่อนข้างเยอะนะ ในการฮิวนะ อ่า โอเค กระโดดได้นะตัวนี้ วันนี้เลเวลเราจะขึ้นยากนิดหนึ่งนะ เพราะเราไม่มี ไม่มีพรีเมียมนะครับผม แต่เรามีสร้อย สร้อยคอใส่อยู่ ก็น่าจะช่วยได้นิดหนึ่ง ถือว่าวิ่งค่อนข้างเร็วเลยนะ สำหรับหมูป่าตัวนี้ เดี๋ยวขอ ขอออกมาที่โล่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ย มีม้าด้วยว่ะ ผมก็มีชิปม้าอยู่นะ แต่มันเลเวลค่อนข้างน้อยนะ เฮ้ย สีนี้เป็นไงทุกคน ดำแล้วก็แบบ สี อ่า ส้มๆ เฮ้ย ชอบว่ะ เป็นแบบดำส้ม เฮ้ย สีนี้ได้เลย เอา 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 เอาเลย เอาเลย เฮ้ย damage ค่อนข้างแรง ค่อนข้างแรงนะ อ๋อ ไม่แรงเท่าไหร่นี่หว่า แต่ก็พอเอามาเล่นได้นะ แต่มันเท่นะครับผม เราเน้นความเท่นะ กระโดดนิดหนึ่ง นี่สีดำแบบออกสีแบบ ส้มๆนะโคตรเท่เลย มาดิ raptor อ๋อ มันตะปบเราได้อยู่อีกนะ หมูเร็วๆ ไอ้มือ ไอ้กวก ไอ้เจี๊ยเอ้ย กว่ามันจะช่วยกู เฮ้ยเอ้ย กว่ามันจะรู้ตัวนะ ว่าเราโดนเล่นอยู่ โอ้โห โคตรช้าเลยหมูเอ้ย ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ได้เฉพาะดันเจียนนะ ที่ปกติแบบในป่าทั่วไปจะไม่เจอนะ สำหรับหมูนะ ก็เป็นตัวแรอยู่นะครับผม ตัวนี้ มันก็มีหลายตัวนะที่แบบตามปกติจะไม่มีนะ แต่มันจะไปมีในดันเจียนนะ เช่น เช่น มีหลายตัวนะ เออ เหมือนที่เราจับไปก็เมกาทิเลียมนะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็หมูป่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ตอนนี้เรามีสองตัวแล้วนะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผม เฮ้ย วันนี้เริ่มมันแบบกระตุกว่ะ มาดิ เลือดพวกนี้มันเยอะด้วยนะ มาดิ ไม่ได้หวั่นนะครับ เนี่ย ถ้าเราอยู่ด้านล่างมันจะตบเราลอยนะ โอ้โห ค้าง เหี้ย เครื่องร้อนมากนะตอนนี้ ก็เลยค้างนิดนึง อ๋อ ตัวนี้ก็สามารถฆ่าอาเจนทวิตได้แบบชิวๆนะ เหมือนแรปเตอร์นี่ยากนะครับผม หิวเลือดก่อน หิวดิ โอเค ไหนวะ เมื่อไหร่มึงจะตาย นี่ กว่าจะตายนะมึง เหมือนจะเห็นเป็นทีเร็กนะ ด้านหน้า เราเจอกันบ่อยมากนะ ตอนนี้สำหรับทีเร็กนะ แต่เลเวลเยอะไม่ค่อยเจอนะแถวนี้ มีแต่เลเวลน้อยๆนะ นี่ไง ร้อยกว่าเอง มาสิ โอ้โห damage ค่อนข้างเบานะ เออ เอาจริงๆ ผมไม่ค่อยชอบว่ะ แบบเล่นแบบตัว damage น้อยนะ ต้องแบบกัดทีนึงแบบแรงๆนะ มันแบบสะใจดีนะ สามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้เปล่า โอเค ตอนนี้ก็สามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้นะครับผม ฟาร์มไม้ได้เปล่า ไหนวะ ขออีกรอบหนึ่ง ไม้ไม้ ปุ๊บ อ๋อ โอเค ตอนนี้จะฟาร์มไม้ไม่ได้นะ แต่ก็ฟาร์มเบอร์รี่ได้นะครับผม นี่ เฮ้ย ด้านหน้า ฝูง ฝูงช้างว่ะ ขอเล่นด้วยสักแป๊บละกันนะครับผม โอ้ย ค้างค้าง เฮ้ย มีก้านกล้วยด้วยว่ะ เออ ก้านกล้วย ก้านกล้วย สีน้ำเงินแปะมาเลย มีชบาแก้วไหม เฮ้ย เสือ เสือมาร่วมเหรอ เฮ้ย โอ้ย โคตรกระตุกเลยตอนนี้ โทรศัพท์ร้อนมากทุกคน ก็ขออภัยกัน กันณที่นี้ด้วยนะ ถ้าแบบกระตุกเยอะเกินไปในคลิปนี้ โอ้ย ไม่ไหวว่ะ กระตุก ตอนนี้มือพี่ร้อน ร้อนมากนะ เพราะถือโทรศัพท์ไง โทรศัพท์มันร้อนไง พอฝนไม่ตกก็ โอ้โห โคตรจะร้อนทุกคน ร้อนจริง นี่ ก็ถือว่าเล่นสนุกอยู่นะสำหรับหมู หมูป่าตัวนี้ เดี๋ยวมาดูดีเทลกันแป๊บหนึ่ง นี่ สำหรับหมูตัวนี้นะ ผมก็ทำให้มันเป็นสีดำนะ ที่จะเรืองแสงให้มันจะเห็นนิดเดียวเอง ก็คือด้านบนตรงนี้นะ แล้วก็ยาวมาเลย ยาวมาถึงตรงนี้แล้วก็ห่างนิดนึง นิดเดียวเองนะ แต่มันก็สวยอยู่ เพราะในแมปธรรมดามันไม่มีนะ ก็ถือว่าเป็นตัวแรตัวหนึ่งเลยนะครับผม ก็โอเคครับผม วันนี้ก็เป็นคลิปแบบสั้นๆนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม และเจอกันคลิปหน้านะครับผม บาย